เอ้า แขวนกูอีกแล้วทำไมคนอื่นพูดแม่งไม่มีแบบอิทธิพลอะไรเลยทำไมกูพูดแล้วแบบนิดอะไรนิดอะไรหน่อย sensitive ก็คือแม่งลงไปหมดไม่ใช่ว่าไปด้อยค่าเขาว่าซื้อมาแล้วมันตลกเอะอะอะไรก็คือมาลงที่เราทำอะไรก็เหมือนแบบผิดก็ไปแขวนไปหมดตอนที่เราแสดงความคิดเห็นอะไรหรือออกความคิดเห็นอะไรอะ มันผิด mindset เธอไม่เลิศ ขอบคุณค่ะขอจะไม่พูดอะไรละไม่ต้องมาถามความคิดเห็นของเราตอนนะคะถ้ามันทำให้ใครรู้สึกแบบไม่โอเครู้สึกไม่ดีก็ขอโทษด้วย วันนี้กินข้าวดูซีรีส์ ไม่ได้เล่นโซเชียลเลยพอมาดูแล้วแบบหา มาอีกแล้วเหรอคือเพิ่งเห็นข่าวที่แบบผู้จัดการเอาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย พอเห็นแล้วก็แบบเอ้า แขวนกูอีกแล้ว ทำไมคนอื่นพูดแม่งไม่มีแบบอิทธิพลอะไรเลย ทำไมกูพูดแล้วแบบ นิดอะไรนิดอะไรหน่อย sensitive ก็คือแม่งลงไปหมดแค่ซื้อมาก็ตลกแล้วคำนี้มันเหมือนด้อยค่าคนซื้อ ต้องคิดมากๆก่อนพูดพูดไปแล้วเอาคืนไม่ได้ จริงค่ะแต่นอตอไม่ได้มีเจตนาว่าแบบเราจะไปด้อยค่าคนอื่นนี่แค่รู้สึกว่า ซื้อมาแล้วมันก็เหมือนแบบคนที่ทำให้มันแบบ ทำให้มันแพงขึ้นดูดีขึ้นแค่นั้นเองอะ ในความคิดเห็นของเรานะแบบเปลี่ยนกฎอะคือมันก็น่าจะเปลี่ยนกฎไปตามความแบบ ความที่มันควรที่จะเป็นอะเข้าใจปะมันไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่าไปด้อยค่าเขาว่าซื้อมาแล้วมันตลกหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ มันไม่ใช่เราจะไปด้อยค่ายังไงเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาเราไม่ได้เป็นคนไปซื้อกับเขา นั่นมันเป็นเงินของเขา แค่แบบ คุณมีเงินมีอำนาจขนาดนั้นน่ะจะไปด้อยค่าอะไร ถามว่าจะไปด้อยค่าอะไรเราจะไปด้อยค่าเขาเพื่อ เขาซื้อมาขนาดนั้นถาม เฮ้ยมันก็คือความคิดเห็นของเราแค่รู้สึกว่า คือถ้าขยายอายุไปอ่ะ แล้วคนที่เขาคือเข้าใจความเท่าเทียมในถึงทุกวันนี้ที่มันมีการเรียกร้องความเท่าเทียมอ่ะแต่ในเมื่อ Miss Universe มันมีแบบ มันมีสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอ่ะมันก็ควรเป็นอย่างนั้นไม่งั้นมันจะมีเวที Mister Missus Miss นู้น Miss อันนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรแค่นั้นเองเราก็คือแค่แสดงความคิดเห็น ของในตัวเราแต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ save ความรู้สึกของเราแล้วเราก็เลยรู้สึกอยาก save ความรู้สึกตัวเอง นอตอก็จะดูจะเชียร์ของนอตอไปแต่ก็จะไม่มา ออกความคิดเห็นอะไรละเพราะว่า เบื่อโซเชียล เอะอะอะไรก็คือมาลงที่เรามันจะกลายเป็นแบบว่าพอคนเอาไปตัดอะคือไม่ได้ฟังรวมๆทั้งหมดก็ ไปตัดเพื่อ ให้มันเป็นกระแสเพื่อเอาสนุกเพื่อเอา engage ของตัวเองโดยที่ไม่ได้คำนึงถึง คนอื่นที่เดือดร้อนน่ะพอพูดไปก็เอาไปแขวนพอเอาไปแขวนแล้วก็ ไหลตามน้ำบางคนไม่ได้ฟังก็เอาไปพูดเอาไปคิด เข้าใจป่ะแบบบางคนไม่ได้ฟังที่เราพูดที่เราเนี่ยก็ฟังแค่ที่ตัด ฟังที่แค่ที่พาดหัวข่าวฟังแค่ที่แบบอยู่แค่ตรงนั้นน่ะพอพูดแล้วก็ทัวร์ลงอ่ะคือเราก็ไม่ได้อยากมานั่งแบบให้ทัวร์มาลงอ่ะเข้าใจป่ะคือก็รู้สึกแบบไม่โอเคเหมือนกันตรงที่ทำอะไรก็เหมือนแบบผิดก็ไปแขวนไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแหละตัดปัญหาตรงที่ ไม่พูดดีกว่า คือพูดไปก็โดนดราม่าพูดไปอ่ะคนก็มาด่าแล้วเราก็รู้สึกไม่ดีเองด้วยคือตอนเนี้ยเข้าใจป่ะแบบพอเวลามีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าแบบ ทำอะไรผิดอีกวะ คือมันเหนื่อยเนาะตอนเหนื่อยอ่ะตอนเหนื่อยตรงที่ต้องมารับคำพูดกับคนที่แม่งไม่เคยเห็นเราไม่เคยมานั่งดูไลฟ์เราเลยด้วยซ้ำว่าเราพูดว่ายังไงแต่กลับกลายเป็นอห่อหมกกับเขาไปด้วยเลยด่าไปด้วย ก็เลยแบบงงอ่ะ มันกลายเป็นว่าการที่เราแสดงความคิดเห็นอะไรหรือออกความคิดเห็นอะไรอ่ะ มันผิด ไม่สามารถที่จะพูดได้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คือเราพูดแล้วเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่ mindset เธอไม่เลิศ ขอบคุณค่ะ มันไม่มีใคร perfect อยู่แล้วค่ะไม่มีใครเลิศไม่มีใครเลิศหรอกคุณเก่งสุดละ ดีสุดละดีที่สุดในโลกนี้ละ คือถ้าไม่ชอบอ่ะก็ไม่เห็นต้องแบบเอาเราไปแขวนหรือเอาเราไปด่าคือไม่ชอบเราก็ต่างคนต่างอยู่ดี แต่ทำไมจะต้องมาด่ากันถึงขนาดนั้นนะไม่เข้าใจอ่ะ ก็นั่นแหละค่ะเพราะว่าความคิดร้อยพ่อพันแม่มันมีเยอะมากๆเราไม่สามารถที่จะไปห้ามทุกคนได้ที่จะแบบคอมเมนต์หรือว่าแบบบอกไม่ชอบเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโซเชียลมันค่อนข้างที่จะควบคุมยากมากๆนตอเป็นว่านตอควบคุมที่ตัวเองดีกว่า นตอขอไม่ ออกความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ MU ที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบันหรืออนาคตที่จะเกิดมานะคะนตขอจะไม่พูดอะไรละ ไม่ต้องมาถามความคิดเห็นของนตนะคะ เพราะมันเหนื่อย เหนื่อยที่แบบ เจอคำพูดคน คำพูดพิมพ์ ที่ สนุกปากไปเรื่อย เอามัน ถ้ามันทำให้ใครรู้สึกแบบไม่โอเครู้สึกไม่ดีก็ขอโทษด้วย เพราะว่านตก็ขอบอกตรงนี้เลยว่า ไม่พูดแล้วนะคะไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมาถามอะไรทั้งนั้นว่า เป็นยังไงรู้สึกแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แค่นั้นเลยไม่ต้องถามแล้วค่ะ